บายไปแล้วนะครับ กรีดแล้วก็ คว้านในรอบแล้วก็เปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกออก นะครับ นี่ครับถ้าต้นมันสมบูรณ์นะครับจะลอกออกง่ายนะครับ ลอกออก นะครับดู ต้นเนื้อไม้มันสมบูรณ์นะครับ ลอกออกระดับเนี่ยประมาณคืบหนึ่งที่เหลือก็ผมก็กรีดนะครับ ผ้าเทปที่พันนะครับ ผ้าเทปที่พัน นะครับตาเนี่ยนะครับผมกรีดออกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ติดแล้วนะครับ 100% นะครับ นะติดเป็นน้ำตาลหมดแล้วนะครับ ทั้งสองข้างเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเขาจะสร้างเนื้อเยื่อนะครับเนี่ย นะครับ จะเริ่มสร้างเนื้อเยื่อไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับมันออกมาแล้วนะเป็นสีน้ำตาลทั้งพื้นที่เลยแล้วก็ ยอดหมอนทองเขาก็ติดแล้วนะครับ ติดกับเนื้อไม้ ต้นทุเรียนบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้ ติดกันแล้วนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะที่ผมทำเมื่อกี้ตอนแรกนะที่ผม ถ่ายตอนแรก เหน็บนะครับกับตอนนี้นะครับติดแล้ว 100% นะครับ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ พอเปิด ตาแล้วจะดูง่ายนะครับติดเนี่ยยอดเขียวนะครับ ยอดเขียวเลยเนี่ยแตกยอดแล้วนะครับ อีกสักประมาณสัก ครึ่งเดือนก็ หรือว่าเดือนนึงให้สูงสุดเดือนก็ออกใบออกยอดออกใบนะครับ ออกหมดนะครับ1 2 3 3แล้วก็ยอดครับเขียว สมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เราให้น้ำที่โคนบ้างให้ปุ๋ยบ้าง นิดหน่อยนิดหน่อยนะ เดี๋ยวพอได้สักประมาณสัก1 เดือนพอออก ใบแตกใบแตกยอดแล้วก็ ให้ปุ๋ยนะตามธรรมชาติ ตามปกตินะครับ ก็แค่นี้นะครับที่เหน็บข้างนะผมจะแนะนำ เผื่อว่า ท่านใดหรือผู้ใด ที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ไว้สัก10 ต้น20 ต้น30 ต้นไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เรื่องคนบางท่านที่จะมี เงินเยอะแล้วจะไปซื้อมาปลูกเป็น100 200ก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำลักษณะนี้ลดต้นทุน และต้นทุเรียนบ้านเนี่ยเขาจะแข็งแรงนะครับ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับต้นมันจะสมบูรณ์นะครับต้นจะโต นะครับพอเราติดแล้วมันไป เลี้ยงอาหารลำเลียงไปยอดที่เราเหน็บหมอนทองเนี่ยจะสมบูรณ์นะครับ นะครับก็มีคนทำมันเยอะนะครับปลูกลักษณะแบบนี้นะครับแต่ที่ผมทำเนี่ยนะครับทำให้ดูว่า เผื่อว่าผู้ใดนะครับ ปลูกแล้วจะไม่ต้องไปเที่ยวซื้อ กิ่งพันธุ์ที่ว่าแพงๆว่าซื้อปลูกเยอะๆแต่ถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้จะง่ายลดต้นทุนน้อยนะครับ ที่ได้ผลมากคือต้นทุเรียนบ้านเนี่ยเขาสมบูรณ์นะครับ ในอนาคต นะครับความเจริญเติบโตก็ เร็วมากนะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะ ไปนำเสนออีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับผมปลูกไว้แล้วแล้วผมก็ติดไว้แล้ว ต้นพันธุ์คือเป็นทุเรียนนะครับ ก้านยาวนะครับทุเรียนพันธุ์ก้านยาว และทีหลังผมจะเอายอดทุเรียนหมอนทองนะครับจะติดแบบนี้ลักษณะนี้นะครับไปไว้ยอดนะครับ คือภายในต้นเดียวนะครับจะมีสองสายพันธุ์นะครับ มีทุเรียนก้านยาวแล้วก็ทุเรียนหมอนทองนะครับ ภายในหนึ่งต้นสองสายพันธุ์นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ก็โอเคครับ